INBOX อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ ไทยไดโนเสาร์คิงและบริษัท kid แอนด์คิสจำกัด สนใจสินค้าตัวไหนเข้าไปสั่งซื้อได้ในร้านขายของของพี่ชินเลยครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผมก็เช่นเคยเลยนะครับผมกับรายการ Inbox รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรู้จักกับของเล่นต่างๆที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพลาโมโมเดลหรืออื่นอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตามเราก็จะทำการจัดเอามาให้ดูกันเลยว่าของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับการ review การ์ดเกม Dinosaur King นะครับผมก็จะเป็นการ์ดเกมที่มีการแปลเป็นไทยแล้วแล้วก็วางจำหน่ายในบ้านเรานั่นเองนะครับผมก็เป็นอีกการ์ดเกมตัวหนึ่งที่ได้รับความนิยมอยู่ในช่วงนี้นั่นเองดังนั้นใครก็ตามที่เล่น Dinosaur King แล้วก็ในวันนี้ก็ผมมิชินจะมาแนะนำให้รู้จักกับการ์ดชุดใหม่นะครับผมที่เพิ่งจะออกมาสดๆร้อนๆเลยตอนนี้คลิปนี้กำลังถ่ายทำอยู่นะครับผมก็เป็นชุดใหม่ที่สุดเลยตอนที่กำลังถ่ายทำอยู่นั่นเองดังนั้นหมายความว่าชุดนี้นั้นเนี่ยจะเป็นชุดที่เอามาเสริมความเก่งกาจให้กับไดโนเสาร์ของน้องๆนั้นให้เก่งมากขึ้นแน่นอนเพราะว่าชุดนี้นั้นเป็นชุดเสริมครับผมก็ให้อารมณ์เหมือนประมาณกับพวกชุด บี ที ต่างๆนั่นเองโดยในชุดนี้นะครับผมจะใช้รหัสชื่อว่ารหัส ดี เค เอส อาร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง นะครับผมหรืออธิบายง่ายๆมันเป็น booster ชุดที่สองกล่องที่หนึ่งนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นอารมณ์เดียวกับ base set ที่เคยออกไปนั่นเองแต่ว่าพอมาเป็น booster ชุดที่สองนั้นเนี่ยเราจะมีการเปลี่ยนชื่อนะครับผมเราจะไม่เรียกว่า base set แล้วเราจะเรียกมันว่า Colossal Team Battle แทน ทำไมถึงเรียกว่า Colossal Team Battle อาจจะเป็นเพราะว่าอย่างเช่นในกล่องนี้นะครับผมก็จะเต็มไปด้วยทีมของกลุ่มพระเอกนั่นเองคือเหมือนกับแยกทีมไปเลยนะครับผมกล่องขีดหนึ่งเนี่ยอ่าศูนย์สองขีดหนึ่งเนี่ยก็จะมีแต่ทีมพระเอกถ้าเกิดเป็นศูนย์สองขีดสองก็จะมีแต่พวกทีมผู้ร้ายนะครับผมครบเลยดังนั้นก็จะกลายเป็นว่าอ่ามันแยกทีมชัดเจนนั่นเองโดยในกล่องนี้นะครับผมก็จะมีเสริมถึงสามธาตุด้วยกันก็จะมีเสริมครบพระเอกเลยนะผมมีเสริมธาตุสายฟ้าของพระเอกมีเสริมธาตุลมแล้วก็มีเสริมธาตุพืชนะครับผมของกลุ่มพระเอกนั่นเองก็คือจะมีสายฟ้ามีลมมีพืชครบเลยตามไดโนเสาร์ของพระเอกเป๊ะๆรวมทั้งนะครับผมมีร่าง Battle Mode มาให้อีกสองร่างด้วยซึ่งเป็นอะไรที่น่าติดตามมากๆเลยนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาดูส่วนประกอบต่างๆกันนะครับก่อนที่จะแกะดูข้างในว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้างไหนดูซิหน้ากล่องมีใครบ้างหน้ากล่องก็จะมี character ครบทั้งสามคนเลยนะครับผมทั้งพระเอกแล้วก็ ทีมพระเอกครบหมดเลยนั่นเองไหนเขียนว่าอะไรเอ่ยเขียนว่าชุดเสริมเพิ่มความแข็งแกร่งให้ชุดการ์ดอ่ามันเป็นชุดเสริมนั่นเองนะครับผมคือก็เอามาเสริมให้กับของเก่าที่แข็งแกร่งอยู่แล้วก็ให้เก่งขึ้นไปอีกนั่นเองโดยในกล่องจะบรรจุการ์ด สี่สิบห้า ใบ คู่มือการเล่นและสนามแข่งขันนั่นเองครับผมก็เหมือนทุกทีคือในกล่องนี้มี สี่สิบห้า ใบนั่นเองครับผมอ่านี่ก็จะเป็นชื่อชุดชื่อชุด Colossal Team Battle นั่นเองด้านบนมุมซ้ายก็จะมีรูปไดโนเสาร์ของทีมพระเอกอยู่ครบด้วยนะครับผมก็ครบทั้งสามตัวเลยนั่นเองก็เก่งกาจทุกๆตัวเลยหน้ากล่องก็จะมีร่าง Battle Mode ของทั้งสองตัวไว้ครบเลยนะครับผมแต่กล่องนี้เนี่ยไม่มี Battle Mode ของงาบูนะเพราะว่า Battle Mode ของงาบูนั้นต้องไปเก็บจากชุด base set เก่านะครับผมอันนี้คือจะมาเสริมให้กับทีมพระเอกให้ครบ Battle Mode ทุกร่างนั่นเองคือทุกคนจะมี Battle Mode เหมือนกันหมดตามการ์ตูนนั่นเองครับผมด้านบนก็จะเป็นรหัสนะครับผมเขียนไว้ชัดเจนเลยว่ามันคือชุด ดี เค เอส อาร์ ศูนย์ อาร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ภาคหนึ่งชุดที่สามนั่นเองนะครับผม ด้านข้างอ่าก็จะมีรูปร่างอ่าร่างเล็กนะครับผมแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีรายละเอียดชัดเจนเลยนะดูซิฝั่งนี้มีอะไรบ้างฝั่งนี้เขียนไว้ว่าในกล่องนี้มีการ์ดสี่สิบห้าแบบนะครับผมประกอบไปด้วยไดโนเสาร์ยี่สิบเอ็ดแบบ skill ห้าแบบ super skill สิบเอ็ดแบบมี character ให้ด้วยนะครับผมมี character ให้สามแบบแล้วก็มี special ไดโนเสาร์ให้ถึงห้าแบบเลยว้าวให้เยอะมากนะครับผมแต่ละใบนั้นก็จะเจ๋งทุกใบเลยที่เหลือก็จะเป็นรหัสแล้วก็ชื่อของการ์ดทุกใบในชุดนี้นั่นเองครับผมก็ในนี้อาจจะดูเล็กนิดนึงเดี๋ยวไปดูของจริงที่พี่ชินแกะให้ดูจะเข้าใจง่ายกว่านะครับผมด้านหลังก็จะเป็นรูปของกลุ่มทีมพระเอกนั่นเองนะครับผมครบทั้งสามคนแล้วก็สามไดโนเสาร์เลยพิเศษนะครับผมแถมการ์ดเรืองแสงสองใบในกล่องด้วยก็คืออ่าก็คือตัวหน้ากล่องสองใบนี้นั่นเองที่เหลือก็จะเป็นอ่ามอกนะครับผมว่าสินค้าชนิดนี้เนี่ยเป็นของบริษัท Kid and Kids นั่นเองครับผมแล้วก็จะมีเขียนเลยว่าสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์วิธีการเล่นและตารางการแข่งขันได้ที่อ่าด้านหลังนี้เลยมี call center นะครับผมมีอีเมลแล้วก็มี Facebook ด้วยสามารถเข้าไปสอบถามกันได้เต็มที่เลยนะครับผม เอาละงั้นเดี๋ยวเราจะมาแกะดูข้างในกันต่อเลยนะครับผมว่าข้างในนั้นมีอะไร ก็ต้องขออนุญาตแกะจากด้านล่างนะครับผมจะได้ไม่มีปัญหาอะไรเพราะแกะจากด้านบนบางทีข้างบนมันจะยู่นิดนึงนะครับผมอ่ะแกะมาแล้วเงียบโอเค ก็ข้างในนี้ก็จะมีประกอบไปด้วยนะครับผมคู่มือการเล่นแล้วก็สนามแข่งขันครบทั้งสองอันเลยอ่าอันนี้ก็จะเป็นคู่มือการเล่นนะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่นั่นเองก็สามารถนำไปเปิดอ่านกันดูได้ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสนามแข่งขันที่เหมือนกับที่พี่ชินแปะไว้ข้างหลังนี้นั่นเองนะครับผมเป็นอันเดียวกันเอาแล้วก็ผมเราจะมาโฟกัสกันที่การ์ดต่อเนื่องจากจริงๆแล้วเนี่ยกล่องนี้พี่ชินคือแกะมาให้ดูก่อนอ่าแกะมาแกะมาดูเองก่อนหนึ่งรอบแล้วเพื่อที่จะเรียงการ์ดนะครับผมให้มันอ่าเรียงตามธาตุแล้วก็เรียงตามระดับเลเวลนั่นเองเพราะถ้าเกิดปกติซื้อมาแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้เรียงอย่างที่พี่ชินเปิดอย่างนี้นะครับผมโอเคงั้นเราจะมาดูเริ่มที่ไดโนเสาร์ก่อนเลยว่าให้ไดโนเสาร์อะไรมาบ้างนะครับผมขอแกะก่อนเลยละกันอ่าเนี่ยอ่าพลาสติกเดี๋ยวขอแยกไว้ก่อนนะครับผม เราเริ่มที่ธาตุอะไรก่อนดีอ่าเริ่มที่ธาตุพืชก่อนดีกว่านะครับว่าให้อะไรมาบ้าง เอาละธาตุพืชใบแรกก็จะเป็นตัวไดโนเสาร์หน้ากล่องนะครับผมกับปาราปาระ Battle Mode นั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่ามีร่าง Battle Mode ก็ต้องมีร่างเด็กใช่ไหมครับก็นี่เลยกับปาราปาระร่างเด็กนั่นเองนะครับผมก็จะให้มาอย่างละหนึ่งใบในกล่องนี้แน่นอน แต่ว่าอย่างละหนึ่งใบนี่อาจจะไม่แข็งแกร่งเพียงพอนะครับผมแนะนำว่าเปิดให้เต็มเต็มไปเลยครับผมอยากจะเปิดสามกล่องก็เปิดไปเลยจะได้ใส่กันเต็มที่เลยนั่นเองนะครับผมอ่านี่ก็เรียบร้อยแล้วนี่คืออย่างละหนึ่งแบบนะนี่เป็น Special Dinosaur นะครับผมก็จะมีสิ่งที่แปลกเพิ่มเติมนิดนึงก็คือ Special Dinosaur นะครับผมอ่าอย่างเช่นอันเนี้ยปาละปาละก็จะมีเลเวลเป็นเลเวลหนึ่งถูกระบุไว้ชัดเจนนะครับผมแต่อันนี้คือไม่มีเลเวลก็เพราะว่ามันจะต้องทำการลงทับนั่นเองนะครับผมในช่องในช่องไดโนเสาร์อย่างนี้ก็จะได้เป็นการเปลี่ยนไปร่างเป็น Battle Mode เพื่อเตรียมพร้อมต่อสู้อย่างเต็มที่นั่นเองเอาแล้วก็ผมปาราปารา Battle Mode ก็จะมีพลังโจมตี หนึ่งพันห้าร้อย เป็นธาตุพืชออกกรรไกรนะครับผมให้มาหนึ่งใบส่วนปาราปาระร่างเล็กก็จะเหมือนกันทุกอย่างต่างกันแค่ว่าพลังโจมตีเหลือแค่แปดร้อยเท่านั้นเองแต่เรื่องของธาตุกับสัญลักษณ์ปายิงฉุบก็ยังเหมือนกันอยู่นะจ๊ะโอเคเรียบร้อยครับผมไดโนเสาร์ใบถัดมาอันนี้เป็นเลเวลหนึ่งนะครับผมกับตัวนี้เลย รีเอลไลนาซอร่าฮิลเลอร์นะครับผมใบนี้เป็นไดโนเสาร์เลเวลหนึ่งนะครับผมอ่าธาตุพืชออกกรรไกรพลังโจมตี หนึ่งพัน นะครับผมไดโนเสาร์ใบถัดมานะครับผมกับใบนี้เลย Guardian Fukuisaurus นะครับผมตัวนี้เป็นเลเวลสองพลังโจมตี หนึ่งพันสองร้อย ธาตุพืชออกกรรไกรนะครับผม ไดโนเสาร์ใบถัดมาเป็นเลเวลสามจ้ะกับ เอ็กมอนโตซอรัสนะครับผมใบนี้เป็นไดโนเสาร์ธาตุพืชพลังโจมตี หนึ่งพันสามร้อย ออกค้อนนั่นเองนะครับผมอ่าเลเวลสามนั่นเองไดโนเสาร์ใบถัดมาครับผมตัวนี้เป็นเลเวลสี่จ้ะกับ Spotted Anatotitan นะครับผมอ่า Anatotitan ขออภัยอ่านผิดนิดนึง Spotted Anatotitan นะครับผมตัวนี้พลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อย เลเวลสี่ เป็นธาตุพืชออกค้อนนั่นเองนะครับ ใบถัดมาจ้าอันนี้เป็นไดโนเสาร์เลเวลห้าแล้วครับผมกับ Charging Lambeosaurus ใบนี้พลังโจมตี หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับผมธาตุพืชออกค้อนนั่นเอง การ์ดไดโนเสาร์ใบถัดมาจ้าครับผมกับเลเวลห้าเลยโอ้ให้เลเวลห้าให้มาแทบทุกเลเวลเลยเนาะกับอ่าตัวนี้ชื่อว่าชาโลโนซอรัสครับผมเป็นพลังโจมตี หนึ่งพันเก้าร้อย เลเวลห้าธาตุพืชออกกระดาษนั่นเองสังเกตคือให้มาแทบจะทุกเลเวลเลยนะครับผมเลเวลอย่างละตัวสองตัวนั่นเองว้าวมีเลเวลหกให้ด้วยนะครับผมกับซอโลโลฟัสนะครับผมตัวนี้พลังโจมตี สองพัน อ่ะก็มาตรฐานของเลเวลหกอยู่แล้วธาตุพืชออกกรรไกรนั่นเองโดยรวมธาตุพืชนะครับผมให้มาครบทุกเลเวลเลยแต่ละตัวก็พลังโจมตีก็โอเคทั้งนั้นก็เดี๋ยวจะไปว่ากันเรื่องคลิป skill ในคลิปถัดไปนั่นเองครับผมคลิปนี้คือให้ดูก่อนว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูธาตุลมกันบ้างดีกว่านะครับว่าให้อะไรมาบ้างก็จะมีให้กับ S ร่าง Battle Mode นั่นเองจากเดิมที่ไม่เคยมีนะครับผมนี่ก็จะมีร่าง Battle Mode แล้วก็พลังโจมตี หนึ่งพันห้าร้อย ธาตุลมออกค้อนนั่นเองเป็น Special Dinosaur นะครับผม รวมถึงมีร่างเล็กด้วยนั่นก็คือ R S ร่าง R level หนึ่งนั่นเองครับผมพลังโจมตีแปดร้อยธาตุลมออกค้อนเหมือนกันนั่นเองก็จะเป็นร่างเล็กกับร่างใหญ่นะครับผมเอาไว้เปลี่ยนจากร่างไดโนเสาร์เป็นลูกเอาไปสู่ไดโนเสาร์ร่าง Battle Mode นั่นเองเอาไว้ต่อสู้เต็มที่เลย ไดโนเสาร์ธาตุลมใบถัดมาครับผมอ่ะก็จะให้เลเวลหนึ่งมาด้วยกับ ทรูโอดอนนั่นเองใบนี้พลังโจมตี หนึ่งพันหนึ่งร้อย เลเวลหนึ่งธาตุลมออกค้อนครับผม เลเวลหนึ่งใบถัดมาจ้ากับอินโดซูคัสนะครับผมใบนี้เลเวลสองพลังโจมตี หนึ่งพันหนึ่งร้อย ธาตุลมออกกระดาษนั่นเอง ไดโนเสาร์ใบถัดมาจ้ากับลูทอฟนะครับผมอ่าพลังโจมตี หนึ่งพันสองร้อย เลเวลสามธาตุลมออกกระดาษจ้า ไดโนเสาร์ใบถัดมาครับผมอ่ากับใบนี้เลย วอลคลายเซราโตซอรัสพลังโจมตี หนึ่งพันเจ็ดร้อย ธาตุลมเลเวลสี่ออกกรรไกรนั่นเองครับผมว้าวให้มาครบทุกเลเวลจริงๆด้วยเลเวลสี่มีอีกไหมมีอีกครับผมมีเลเวลสี่อีกใบหนึ่งกับแกลิมินัสนะครับผมใบนี้พลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อย เลเวลสี่ธาตุลมออกค้อนนั่นเองครับผมว้าวให้ครบทุกเลเวลเลยเลเวลห้ามีอะไรบ้างมีใบนี้เลยครับผมกับมาจุนกะซอรัสนะครับผมใบนี้เนี่ยพลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อย เลเวลห้าธาตุลมออกกระดาษนั่นเองและที่ขาดไม่ได้ก็ต้องมีเลเวลหกนะครับผมนั่นก็คือใบนี้เลยเมกะแรปเตอร์ว้าวชื่อเท่มากเลยครับผมกับเมกะแรปเตอร์ใบนี้นะครับผมอ่าไหนดูซิเลเวลอะไรเลเวลหกพลังโจมตี หนึ่งพันเก้าร้อย เลยนะครับผมธาตุลมออกค้อนนั่นเอง นี่ก็จะเป็นไดโนเสาร์ธาตุลมทั้งหมดที่ให้มาในชุดนี้ครับผมต่อมาก็จะเป็นธาตุสายฟ้าบ้างก็จะเป็นตระกูลไทรเซราทอปส์นะครับผมอ่าก็จะมีใบแรกเลยกับเซนโทรซอรัสเป็นพลังโจมตี หนึ่งพันสองร้อย เลเวลหนึ่งธาตุสายฟ้าออกกรรไกรจ้ะ ไดโนเสาร์ใบถัดมาครับผมกับใบนี้เลย Water Age Eucentrosaurus นะครับผมใบนี้เป็นพลังโจมตี หนึ่งพันสามร้อย เลเวลสองธาตุสายฟ้าออกค้อนนั่นเอง ไดโนเสาร์ใบถัดมาจ้ะกับใบนี้นะครับผมไดเซราทอปนะครับผมใบนี้พลังโจมตี หนึ่งพันสามร้อย เป็นเลเวลสามธาตุสายฟ้าออกกระดาษนะครับผมอ่าใบถัดมาจ้ามีสามก็ต้องมีสี่นะครับผมกับตัวนี้เลย Roaming Arrhinoceratops นะครับผมใบนี้พลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อย เลเวลสี่นะครับผมธาตุสายฟ้าออกค้อนนั่นเอง ยังมีเลเวลสี่อยู่อีกหนึ่งใบนะครับผมกับตัวนี้เลยจ้ะอัลเบอร์ทาเซราทอฟนะครับผมใบนี้ก็อู้ดูหน้าตาดีนะดูเท่น่าเลยครับผมพลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อย เลเวลสี่ธาตุสายฟ้าออกกระดาษนั่นเองครับว้าวเลเวลห้าต่อเลยดีกว่าครับผมกับใบนี้เลย Rampaging Anchiceratops นะครับผมชื่อเท่นะ Rampaging โอ้โหดูดีมากครับผมใบนี้เนี่ยพลังโจมตี หนึ่งพันเจ็ดร้อย เลเวลห้าธาตุสายฟ้าออกกระดาษนั่นเองจ้า ไดโนเสาร์เลเวลหกใบถัดมาครับผมก็มีเหมือนกันกับเพนทัสเซราทอปนะครับผมใบนี้เนี่ยพลังโจมตี หนึ่งพันเก้าร้อย เลเวลหกธาตุสายฟ้าออกค้อนนั่นเองครับผมเอาละทั้งหมดนี้ก็จะเป็นไดโนเสาร์ทั้งหมดที่ให้มาในกล่องนี้นั่นเองนะจ๊ะต่อมาก็จะเป็นเรื่องของพวกการ์ด skill บ้างนะครับผมว่ามีอะไรบ้างมาดูกันดีกว่าการ์ด skill ใบแรกครับผมกับ Dino Stomp อ่ะใบนี้ power บวกหกร้อยนะครับผม การ์ด skill ใบถัดมาครับผมกับ Stalemate Breaker นะครับผมอ่ะใบนี้จะบวก สี่ร้อยไม่ก็บวก เจ็ดร้อย นั่นเองขึ้นอยู่กับเงื่อนไขนะจ๊ะ ใบถัดมาครับผมอ่ะการ์ด skill ธรรมดาเหมือนกันกับ Counter Attack นะครับผมใบนี้จะบวก สามร้อยไม่ก็ เจ็ดร้อย นั่นเอง การ์ด skill ใบถัดมาครับผมกับ Pet Pulse นะครับผมใบนี้บวก สองร้อยจ้าแต่ว่าเอาไว้เล่นคู่กับพวกอ่าตระกูลไดโน Special Dinosaur นะครับผมเอาไปเล่นคู่กันได้มันจะมี combo ของมันอยู่ การ์ด skill ใบถัดมาครับผมกับ Spying อ่าใบนี้ก็ค่อนข้างจะน่าใช้อยู่เหมือนกันพลังโจมตีบวก สองร้อย นั่นเองจ้ะ นี่ก็จะเป็นการ์ด skill ทั้งหมดที่มีในชุดนี้นะครับผมต่อมาเลยเราจะมาต่อที่การ์ด super skill บ้างดีกว่า super skill ในกล่องนี้เนี่ยถือว่าให้เยอะมากๆเพราะว่ามีไดโนเสาร์หลากหลายตัวนะครับผมในชุดนี้ที่เล่น combo กับการ์ด super skill เป็นหลักดังนั้นเนี่ยจึงให้ super skill มาเยอะมากนั่นเอง super skill ใบแรกครับผมกับใบนี้เลย Rejuvenating Light นะครับผมอ่าใบนี้เป็นบวก สี่ร้อย ธาตุพืชนะครับผมเป็น super skill super skill ใบถัดมาครับผมอ่ากับชื่อใบนี้เลย Stand of Swift นะครับผมใบนี้ก็จะบวก เก้าร้อย เป็นธาตุพืชนั่นเอง การ์ด super skill ใบถัดมาครับผมกับ Ultimate Tree Top Toss นะครับผมอ่าใบนี้จะบวก power ถึง หนึ่งพัน แล้วก็เป็นธาตุพืชนะครับผม การ์ด super skill ใบถัดมากับ Super Cyclone นะครับผมใบนี้บวก เจ็ดร้อย ไม่ก็ หนึ่งพัน ว้าวใช้ได้เลยเป็นธาตุลมนั่นเองนะครับอ่า super skill ใบถัดมาจ้ากับใบนี้เลย Vanishing Vortex นะครับผมใบนี้บวก สองร้อย ธาตุลมนั่นเอง super skill ใบต่อมานะครับผมกับใบนี้เลย Electric Dash อ่า Electric Cast Stand นะครับผม Crash Date Crash Date นะครับผมขออภัยอ่านชื่อยากนิดนึงเพราะว่าอ่ามันฟอนต์มันเล็กใบนี้เนี่ยก็จะเป็น super skill เหมือนกัน power บวก ห้าร้อย ไม่ก็ แปดร้อย ของธาตุสายฟ้านั่นเองครับผม super skill ใบถัดมาจ้ากับ Bolt of Vengeance นะครับผมใบนี้จะบวก เก้าร้อย เลยเยอะมากๆเป็นธาตุสายฟ้าเหมือนกันนะครับผม super skill ใบถัดมากับใบนี้เลยจ้า Ultimate Shot Blast นะครับผมใบนี้บวก หนึ่งพัน อีกแล้วว้าวเป็นธาตุสายฟ้าครับผม super skill ใบถัดมาอันนี้ของธาตุพืชบ้างกับ Super Nature Revenge นะครับผมใบนี้ก็จะบวก เจ็ดร้อย ไม่ก็ หนึ่งพัน เหมือนกันเป็นสังกัดธาตุพืชนั่นเอง Super Skill ไปถัดมาครับผมชุดนี้ให้เยอะมากจริงๆอ่ากับใบนี้เลย Ultimate Will Size นะครับผมใบนี้ก็จะเป็นบวก หนึ่งพัน ธาตุลมครับผม Super Skill ไปถัดมากับ Gust of Vengeance นะครับผมใบนี้ก็จะบวก เก้าร้อย เลยนะจ๊ะปีหากสังกัดเป็นธาตุลมนั่นเองทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ด super skill ครับผมแต่ละใบนั้นน่าใช้ทุกใบบางใบก็บวกเยอะบางใบก็บวกน้อยแต่ว่าก็จะมีพวก skill ต่างๆที่เอาไป combo กันต่อได้ต่อมาครับผมที่ขาดไม่ได้ต้องมี character ให้ด้วยอ่ะ character ใบแรกครับผมกับทัสึโนะมารุมุนั่นเองก็เอาไว้เล่นคู่กับอ่าธาตุพืชนะครับกับปาราปารานั่นเองก็จะเป็นอีกใบหนึ่งที่เอาไว้ใช้ต่อสู้ได้ดีมากๆเพราะว่าเป็น character ที่เหมาะกับเล่นกับปาราปาราไม่พอยังมี skill ดีๆอยู่นะครับผมใบนี้เจ๋งจริงๆ character ใบถัดมาครับผมกับ Lex Hoen อ่านี่เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งของ Lex นะครับผมซึ่งก็จะมีความสามารถที่เปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับผมคนละความสามารถกันแต่ว่าก็นำไป combo ได้แน่นอนครับผมมี character อีกใบหนึ่งนะครับผมอ่ามี Special Dinosaur ก่อนละกันนี่เป็น Special Dinosaur ธาตุสายฟ้านะครับผมพอดีลืมหยิบตัวนี้มาหลุดมาใบหนึ่งใบนี้ก็คืองับบุร่าง Special Dinosaur นั่นเองคือจริงๆงับบุเคยออกร่างเล็กมาก่อนแล้วใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่แถมมาให้ก็พลังโจมตีแปดร้อยเป็นเลเวลหนึ่งนั่นเองเมื่อกี้คือรู้สึกจะข้ามใบนี้มาใบนี้คืออยู่ในหมวดธาตุสายฟ้าด้วยอีกใบหนึ่งนั่นเองครับผมขออภัยด้วยนะจ๊ะ อ่ายังมี character อีกใบหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือผู้ชายงับบุเมื่อกี้นั่นเองกับโคไดริวตะนั่นเองพอดีมันอยู่ติดกันเลยเผลอไว้ด้วยกันนะครับผมก็จะเป็นโคไดริวตะอีกเวอร์ชันหนึ่งซึ่ง skill ไม่เหมือนกันนั่นเองแต่ภาพ character ทั้งสามใบนี้เนี่ยเป็น character ตอนที่กำลัง Dino Slash นะครับผมเพื่อเปลี่ยนไดโนเสาร์จากร่างเล็กเป็นร่างพร้อมสู้นั่นเองเป็น Battle Mode นั่นเองตอนนั้นเนี่ยก็จะมีความสามารถที่เล่น combo คู่กันได้นั่นเองครับผมกับพวกตระกูล Battle Mode ของเราก็แนะนำว่าลองนำไปใช้กันดูครับผมเก่งกาจทุกใบเลย ที่เหลือก็จะเป็นคูปองในชุดนี้นะครับผมที่เอาไว้ส่งแลกการ์ด promo นั่นเองก็จะมีคูปองแล้วก็มีที่อยู่ไว้ให้ส่งไปนะครับผมพร้อมทั้งรายละเอียดว่าอยากจะดูการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยจะหาดูได้ทางช่องทางไหนนั่นเองครับผมก็จะให้มาถึงสี่ใบเลยแต่แค่นั้นยังไม่พอนะครับผมเรายังมีการ์ดพิเศษเพิ่มเติมอีกนั่นก็คือ Super Skill นะครับผม Bigfoot อ่า Assault แล้วก็มี Super Skill นะครับผม Emerald Crown นะครับผมแล้วก็มี Super Skill อีกใบหนึ่งคือ เอส โอ เอส Super Skill ทั้งสามใบนี้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นของที่มาจาก base set ชุดเก่านะครับผมแต่ว่าที่ใส่มาในชุดนี้เพราะว่าใส่มาเพื่อแก้เทคที่ผิดนั่นเองเพราะว่าทั้งสามใบนี้เนี่ยในชุดเก่านะครับผมจะมีการเขียนรายละเอียดความสามารถ skill หรือว่าตำแหน่งต่างๆที่ผิดไปนะครับผมในชุดนี้เนี่ยคือได้ใส่ใบใหม่ที่ทำการแก้ไขมาให้แล้วดังนั้นก็คือก็จะเป็นการช่วยนะครับผมสำหรับคนที่ซื้อของเก่ามาก็จะได้ใบที่ถูกไปใช้เล่นนั่นเองครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดที่ปรากฏแล้วก็ออกมาให้เก็บสะสมกันนะครับผมในชุดโคลอสเซลนะครับผมชุดนี้นั่นเองก็แนะนำว่าลองหามาเสริม deck กันดูนะครับผมแล้วลองว่าทำให้ deck ของคุณเก่งกาจขึ้นแน่นอนแต่สำหรับวันนี้พี่ชินกับการ review ให้ดูนั้นคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันต่อคลิปหน้าแน่นอนจ้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย